ในปัจจุบันนะครับภารกิจเจ้ากล้องโทรทรรศน์อวกาศของ NASA เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวที่ยังทำงานได้อยู่ นั่นคือเจ้ากล้อง Hubble กับกล้อง James Webb นั่นเอง ตัว James Webb เนี่ยจะมีคิวถ่ายภาพแรกในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วนะครับ แต่นอกจาก 2 ภารกิจนี้เนี่ยทาง NASA ก็ยังมีแผนที่จะส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศอีกลำหนึ่งขึ้นไปสำรวจจักรวาลในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ด้วยนะครับ ชื่อของมันเนี่ยคือกล้องโรมัน และทำหน้าที่เป็นเหมือนกับฝาแฝดของฮับเบิลเลย แต่เป็นฝาแฝดที่โดนฉีดสเตียรอยด์เป็นฝาแฝดที่ตีบวกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพในการมองเห็นได้มากกว่าฮับเบิลถึง 100 เท่าด้วยกัน นี่คือกล้องอะไรกันแน่เนี่ย แล้วเราจะเห็นอะไรจากกล้องตัวนี้ได้บ้าง ทำไมนาซาต้องส่งกล้องขึ้นไปหลายๆลำด้วย พัฒนากล้องแต่ละตัวก็ใช้งบไม่ได้น้อยๆนะครับ เอาขึ้นไปทำอะไรเยอะแยะ มันทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกัน สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์มีเรื่องราวมากมาย อยู่กับผมกรทองวริศกุลหรือ @kornkt นะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเจ้ากล้องที่ทำงานอยู่ในอวกาศในปัจจุบัน เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกล้องในอนาคตตัวหนึ่ง ที่จะมีแผนออกเดินทางจากโลกของเราเนี่ยในปี 2027 นู่นเลย ภารกิจนี้นะครับมีชื่อเต็มๆว่า Nancy Grace Roman Space Telescope ซึ่งตามเดิมเนี่ยครับมันมีชื่อว่ากล้อง W First หรือก็คือ Wide Field Infrared Survey Telescope นั่นเอง ภารกิจนี้เนี่ยมีแผนจริงๆนะครับมาตั้งแต่ปี 2010 แล้ว เป็นที่ทราบกันดีครับว่าภารกิจกล้องโทรทรรศน์อวกาศของ NASA เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใช้ระยะเวลาในการริเริ่มภารกิจใช้เวลาในการเสนอแผนก่อสร้าง และถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยกันอย่างยาวนานเลยนะฮะ กล้องฮับเบิลก็ถูกเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อยุค 1970 เช่นกันกับไอเดียของเจ้ากล้องเจมส์ เว็บบ์เนี่ยฮะที่มีแผนมาตั้งแต่ยุค 1990 ที่ผ่านมาเลย ตัวกล้อง W First เนี่ยในตอนแรกเลยมันถูกอนุมัติงบในปี 2016 ใช่ไหม แต่ก็ถูกยกเลิกภารกิจไปในปี 2017 นะครับ เพราะว่า NASA โดนตัดงบจากทางรัฐบาลกลาง และต้องผ่านการต่อสู้กันแบบยาวนานเลย เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าภารกิจนี้เนี่ยจะกลับมาใช้งานต่อได้ จะมีงบประมาณที่เพียงพอในการไปสำรวจจักรวาลนะฮะ จนกระทั่งภารกิจดังกล่าวเนี่ยผ่านการเสนองบในปี 2020 และก็เลยได้รับการเปลี่ยนชื่อนะฮะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณแนนซี่เกรซโรมัน อดีตผู้บริหารของ NASA ผู้ที่ได้รับการยกย่องเลยนะครับ ว่าเป็นบุคคลที่ให้กำเนิดเจ้ากล้องฮับเบิลจากการที่เธอเองเนี่ยได้เป็นผู้ผลักดันให้โปรเจกต์ดังกล่าวนะครับ ได้เกิดขึ้นจริงตั้งแต่ในยุค 1970 ที่ผ่านมาเลย ทีนี้เนี่ยครับตัวกล้องโรมันในตอนแรกเลย มันมีที่มามาจากการที่มันเป็นดาวเทียมสอดแนมนะฮะ มาจากกล้องโทรทรรศน์ของทาง NRO หรือ National Reconnaissance Office ที่เคยดีไซน์ได้ออกแบบกล้องโทรทรรศน์ให้มีความคล้ายคลึงกับกล้องฮับเบิลมาแล้ว แต่เจ้ากล้องดังกล่าวเนี่ยครับไม่ได้ออกเดินทางขึ้นสู่อวกาศมาจริงๆ ก็เลยมีการส่งมอบเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยครับให้ทาง NASA นำมาใช้งานต่อ ทีนี้พอ NASA ได้นำกล้องตัวนี้เนี่ยมาใช้ต่อนะครับ เขาก็ได้พบว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมีระยะโฟกัสที่สั้นกว่า แต่จะมีมุมมองในการถ่ายภาพเนี่ยได้กว้างขึ้น ถ่ายช็อตวายได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าจะเอากล้องตัวนี้เนี่ยมาสำรวจจักรวาลในมุมมองที่กว้างไปกว่าเดิม ให้ลองนึกภาพอย่างนี้ครับว่ากล้องทั้ง 3 ตัวของ NASA เป็นเหมือนกับกล้องหลังของ iPhone กล้อง Hubble คือเลนส์แบบปกติ กล้อง James Webb คือเลนส์แบบ tele ที่มองลึกมองย้อนไปในกาลเวลาซูมไปได้ชัดยิ่งกว่าเดิมนะฮะ James Webb เนี่ยถ่ายภาพได้ชัด ถ่ายภาพได้ลึกกว่า Hubble ถึง 9 เท่าด้วยกัน เช่นกันกับเจ้า W First หรือกล้องโรมันเนี่ยฮะที่จะถ่ายภาพได้กว้างกว่ากล้อง Hubble ถึง 100 เท่าด้วยกัน ด้วยขนาดของกระจกปฐมภูมิเนี่ยที่เท่ากันคือ 2.4 เมตรนะฮะ คือลองนึกภาพดูอย่างนี้ครับ ว่ากล้อง Hubble ต้องใช้เวลาในการถ่ายภาพนานกว่าเจ้ากล้องโรมันเนี่ยอีกกี่เท่าก็ไม่รู้ เพื่อถ่ายภาพให้ได้กับภาพภาพเดียวจากเจ้าอุปกรณ์ WFI หรือก็คือ Wide Field Instrument บนกล้องโรมันตัวนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยภารกิจของกล้องโรมันนะฮะจะมีหลักๆอยู่ 3 อย่างด้วยกัน เริ่มจากเรื่องแรกเลยเนี่ยคือการวัดค่าของพลังงานมืดนะครับ เป็นที่ทราบกันดีแหละว่าจักรวาลของเราอ่ะมีพลังงานมืดอยู่กระจายอยู่ทั่วไปเลย ซึ่งเหตุที่เราบอกแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าจักรวาลของเรามันมีการขยายตัวที่รวดเร็วยิ่งกว่าเดิม มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างมาผลักดันตัวนี้อยู่ แต่ก็ไม่มีใครทราบชัดเจนครับว่ามันเป็นอย่างไร ซึ่งเจ้ากล้องโรมันเนี่ยฮะด้วยการที่ตัวกล้องของมันถ่ายภาพแบบ wide field ถ่ายภาพแบบมุมกว้างได้เนี่ย จะช่วยให้เราสามารถคำนวณสามารถตรวจสอบดูไอเอฟเฟกต์เหล่านี้เนี่ยครับได้ยาวนานยิ่งขึ้น เห็นพฤติกรรมของกาแล็กซี่พฤติกรรมของดาวฤกษ์ซูเปอร์โนวาต่างๆเนี่ยขยายตัวไปได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งอาจจะช่วยให้นักดาราศาสตร์เนี่ยได้คำตอบมาได้นะครับว่าไอ้ Dark Energy ไอ้พลังงานมืดเหล่านี้เนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ และอาจจะนำไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ๆได้มากอีกในอนาคตอีกด้วยนะครับ เรื่องถัดมาเลยเนี่ยคือกล้องโรมันจะมีส่วนร่วมในการสำรวจหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ หาโลกใบใหม่ที่แตกต่างจากโลกของเรานะฮะหรือก็คือการตามหา exoplanet นั่นเอง อย่างที่ทราบกันครับว่าดาวเคราะห์ต่างระบบเหล่านี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถ่ายภาพได้ยากมากๆ ทั้งจากการที่มันอยู่ห่างโลกไปหลายปีแสง และยังมีทั้งปัจจัยจากการที่มันโคจรอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์ของมัน มีขนาดที่เล็กเกินกว่าจะถ่ายภาพมาได้ แต่ถึงกระนั้นนะครับแรงจากธรรมชาติเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถรับรู้ได้นะครับว่าดาวเคราะห์เหล่านี้เนี่ยอยู่ตรงไหนด้วยการมองไปยังดาวฤกษ์ที่มีมากกว่า100ล้านดวงในระยะเวลากว่า100วันเนี่ยเพื่อดูนะครับว่าจะมีการทำปรากฏการณ์ microlensing หรือมีเลนส์ความโน้มถ่วงทั้งไม่ว่าจะเกิดจากตัวของดาวเคราะห์จากตัวของดาวฤกษ์เองก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นมาหรือไม่นะครับทางทีมภารกิจเนี่ยคาดว่าเขาจะถ่ายภาพจะค้นพบดาวเคราะห์เนี่ยได้มากถึง 2,500 ดวงด้วยกันและสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยคือเราอาจจะเจอดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กกว่าดาวอังคารอีกด้วยซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับว่าดาวเคราะห์เหล่านี้เนี่ยอาจมีน้ำหรืออาจจะมีสภาพที่เอื้อต่อการเจอสิ่งมีชีวิตได้เลยทีเดียว นี่ก็คือจะเป็นการสานต่องานจากทั้งกล้องเคปเลอร์จากกล้องเทสที่มีหน้าที่ในการสำรวจดาวเคราะห์ต่างระบบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยคือหนึ่งสิ่งที่กล้องเจมส์เว็บจะไม่ได้ทำเพราะว่าเจมส์เว็บมีหน้าที่ในการสำรวจหาดาวเคราะห์ที่มีอยู่แล้วแต่กล้องโรมันเนี่ยเป็นถ่ายได้แบบมุมกว้างอยู่แหละมันสามารถไปตามหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ได้แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบกันเลยนะครับและนอกจากการใช้เทคนิค microlensing แล้วเนี่ยครับตัวกล้องโรมันจะเป็นภารกิจแรกๆเลยนะครับที่จะเอาเทคนิค coronagraphy หรือการใช้อุปกรณ์เนี่ยฮะไปบดบังแสงจากดาวฤกษ์เพื่อพยายามถ่ายภาพดาวเคราะห์ให้ได้แบบชัดเจนมาอีกด้วยทีนี้เนี่ยเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าดาวเคราะห์ต่างระบบมีลักษณะเป็นอย่างไร และจะได้เข้าใจด้วยนะครับว่าการเกิดของดาวเคราะห์จากบริเวณจานพอกพูนมวลเนี่ยฮะมันมีพฤติกรรมอย่างไรมันถือกำเนิดมาคล้ายกับในระบบสุริยะของเราไหมเป็นเหมือนกันทั่วทั้งจักรวาลหรือเปล่าและนอกจากรายละเอียดในขั้นต้นเลยเนี่ยด้วยความที่มีมุมมองที่กว้างกว่ากล้องฮับเบิลถึง100เท่ากล้องโรมันจะเป็นอุปกรณ์ตัวแรกเลยนะครับที่ถ่ายภาพจักรวาลของเราได้ด้วยคุณภาพที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมาเลยทั้งการถ่ายภาพในทางช้างเผือกของเราไปส่องดูการกำเนิดของดาวฤกษ์ดวงต่างๆหรือการสำรวจดูจักรวาลข้างเคียงของเราเนี่ย คือบอกได้เลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กล้องโรมันขึ้นไปทำงานในจักรวาลได้จริงๆเนี่ยเราจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆทั้งในจักรวาลของเรา อย่างเช่นดาวหางดาวเคราะห์แคระที่อยู่ไกลออกไปดาวเคราะห์น้อยดวงน้อยดวงใหญ่ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลกของเราไปจนถึงวัตถุที่อยู่ห่างไกลออกไปอยู่ในจักรวาลแห่งอื่น คือขอบเขตความรู้ของเราเนี่ยจะขยายขึ้นจะเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ในตอนนี้เนี่ยครับภารกิจของกล้องโรมันนะฮะถูกวางแผนไว้ว่ามันจะทำงานได้ทั้งสิ้น5ปีด้วยกันพร้อมกับโอกาสในการยืดขยายภารกิจเนี่ยออกไปเพิ่มเติมได้อีก5ปีแต่อย่างที่ทราบกันครับว่าทีมของ NASA เนี่ยมีความสามารถมีความเก่งมากๆในการยืดอายุของภารกิจออกไปอย่างกล้องฮับเบิลเนี่ยปัจจุบันก็ทำงานมาได้มากกว่า30ปีแล้วเช่นกันกับกล้องเจมส์เว็บที่ก็คาดกันนะฮะว่ามันจะอยู่ได้นานแบบนานมากๆเลยช่วงเวลาในอีกประมาณไม่เกิน10ปีต่อจากนี้เนี่ยฮะคงจะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆต่อการสำรวจจักรวาลของเรา เราจะมีทั้งกล้องฮับเบิลที่ถือว่าเป็นรากฐานในการสำรวจจักรวาลอยู่แล้ว มันทำงานคู่กับกล้องเจมส์เว็บบ์ที่จะถ่ายภาพซูมย้อนกลับไปจนแทบจะถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาล และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีภาพถ่ายมุมกว้างจากกล้องโรมันเนี่ยฮะที่จะสามารถสำรวจจักรวาลในมุมมองที่กว้างกว่าเดิมถ่ายได้ความละเอียดที่คมชัดยิ่งกว่าเดิมซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยตัวกล้องโรมันนะฮะจะไปทำงานอยู่ที่จุด L2 จุด Lagrange Point ที่ 2 ระหว่างโลกของเรากับดวงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งที่จุดนี้เนี่ยครับก็คือจะไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับที่เจ้ากล้องเจมส์เว็บบ์เนี่ยฮะกำลังทำงานอยู่ในปัจจุบันอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นการ tag team สำรวจจักรวาลกันต่อไปเลย แน่นอนครับการพัฒนากล้องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่การรอคอยดังกล่าวเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะกับผลลัพธ์ที่เราจะได้แค่จากในทุกวันนี้เนี่ยการรอคอยภาพถ่ายภาพแรกจากเจมส์เว็บบ์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยเพราะภาพถ่ายที่เราได้มาในตอนนั้นน่ะมันจะเป็นภาพที่ชัดที่สุดภาพที่ลึกมากๆที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถเห็นถึงประสิทธิภาพของเจมส์เว็บบ์นะฮะ ว่ามันถ่ายได้ไกลถ่ายได้ลึกกว่าฮับเบิลแค่ไหน และอีกไม่นานนะครับอีกประมาณ5ปีถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย เราจะได้เห็นภาพถ่ายมุมกว้างของจักรวาลของเราภาพที่ในอดีตเนี่ยกล้องฮับเบิลอาจต้องใช้เวลาเป็นหลักปีเพื่อถ่ายให้ได้ภาพถ่ายภาพนี้ แต่ตัวกล้องโรมันอาจจะใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะฮะเพื่อถ่ายภาพภาพนี้เนี่ยส่งกลับโลกของเรามาได้ ก็ต้องมารอดูกันนะครับกับอนาคตของ Roman Space Telescope กล้องที่ถือว่าเป็นฝาแฝดของ Hubble แต่เป็นฝาแฝดเวอร์ชันฉีดสเตียรอยด์และตีบวกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่แหละครับเรื่องราวของจักรวาลยังมีอะไรให้เรารอสำรวจมีอะไรที่รอให้เราได้ตื่นเต้นได้ค้นพบกันอีกมากมายเลย ถือว่าโชคดีนะครับที่เราเกิดมาทันในช่วงที่มนุษย์ได้เริ่มสำรวจจักรวาลได้เริ่มขยายขอบเขตความรู้ก็มารอติดตามกันว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของกล้องโรมัน เดี๋ยวอีก5ปีต่อจากนี้เนี่ยเราคงได้มีประเด็นมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาให้เล่ากันอีกมากมายเลยนะครับ แต่จนกว่าถึงตอนนั้นเนี่ยก็ถ้าชอบเรื่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะรับชมผ่านทาง YouTube หรือรับฟังผ่านทางพอดแคสต์ก็ตามนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมและรับฟังมาถึงในตอนนี้ ผมแอดกัน KT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ